เครื่องมือ Add Anchor Point To นะครับ Add Anchor Point To ก็คือเป็นการเพิ่มจุด Anchor นะครับ วิธีการ เช่น สมมติว่าเราสร้างรูปทรงแบบนี้นะครับ แต่เราต้องการเพิ่มจุด Anchor เพื่อการใช้งาน ก็ให้คลิก เลือก Add Anchor Point To นะครับ แล้วนำมาคลิกบริเวณเส้น ก็จะปรากฏจุด Anchor ขึ้นมาอีกนะครับ ให้เราได้ใช้งานนะครับ เช่น ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถบีบลวดทรงได้ตามชอบใจนะครับหากเราต้องการลบจุด Anchor ออกไป เราก็สามารถทำได้ด้วยเครื่องมือ Delete Anchor Point Tool นะครับ เพียงแค่คลิกที่เครื่องมือแล้วนำมาคลิกจุด Anchor ที่เราต้องการนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปทรงที่เราต้องการแล้วครับ